เฮ้ยนี่มันใหญ่มากเลยนะ
ของดีที่สุดในโลกโอ้โหปลาร้าสีสวยเนาะ อุ้ยอุ้ย เป็นนม
อะไรของเธอ
เจลบองเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน
แจ่วบองฝีมือผู้ชายเกาหลีค่ะ
จิ้มจิ้มเยอะๆก็อร่อยนะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะละลายหมดแล้วอ่ะไหนปากอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะข้าวเหนียว ใจเย็นๆค่ะคุณยูน
โคตรอร่อยมากอ่ะ สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะทำปีกไก่ทอดปลาร้ากับเจลบองนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกไม่กินข้าวเหนียวแบบนานแล้วก็เลยอยากกินข้าวเหนียวด้วยแล้วก็ปีกไก่ทอดอ่ะกินกับข้าวเหนียวอร่อยใช่ไหมครับแล้วก็ทำเจลบองด้วยนะ ก็เลยผมก็ปอกกระเทียมกับหอมแดงอยู่ใช่ไหมครับแต่มีปัญหาคือมีดเข้านิ้วเลยอ่ะแม่กับส้มมาไปซื้อเป๊ปซี่ก็เลย ไม่มีใครดูแลผมนะครับทุกคนผมทำไม่ได้แล้วผมก็หยุดก่อนรอให้ส้มกับแม่มาก่อนนะครับทุกคนวันนี้ใช้ส้มเยอะๆดีกว่าเจ็บนิดเดียวนะครับมีดเข้าแค่นิดเดียวนะเลือดก็ตัวนี้หยุดแล้วเลือดออกน้อยกว่าบีบสีอยู่นะเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้อง acting ก่อนนะถ้าผมไม่ acting ใช่ไหมครับ ผมก็ใช้ส้มเยอะๆไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวใครจะมาแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะเลือดออก
ออกตั้งนานแล้วยัง
เอ่อวันนี้ผมก็ทำเองไม่ได้เลยอะต้องมีคนมาช่วยเยอะๆอ่า
เป็น
อ่าฝนตกเลยก็รู้สึกเจ็บกว่าเดิมอีก
เป็นผู้ชายต้องอดทนค่ะทำเลยทำเลย หั่นเลยแกะเลยค่ะ
อ่าช่วยหน่อยช่วยปกผมแดงให้หน่อย
อีกสามอันเองทำไปเถอะ
ช่วยหน่อย
มาเขาทำเองเธอ
อ่าเออ
ไปติดปัตเตอร์ไป
เออ
acting เยอะอย่าไปเชื่อค่ะ
หมาก็ยังห่วงเขาเลยตอนแรกเขาก็เลือดออกปุ๊บใช่ไหมหมาสามตัววิ่งมาหาแล้วก็แบบเขา เป็นอะไรหรือเปล่าโอเคไหมอะไรอย่างงี้แต่เธอกลับมาเร็วก็ยังไงเลือดออกมานานแล้วแล้วก็ทำทำทำมีแค่สามลูกเหลือแค่สามลูก วันนี้ผมก็ซื้อปีกไก่มา สองจุดห้า กิโลนะครับรู้สึกเยอะเกินไปใช่ไหมครับแต่ว่าปีกไก่ทอดนี้นั่งกินแบบเล่นๆเรื่อยๆสุดท้ายก็หมดนะแป๊บเดียวหมดนะ เดี๋ยวผมรีบทำดีกว่าหิวแล้ว
อะไรเหรอ
ไม่เอา เอาปีกไก่มาใส่หมวกทำไมล่ะครับ
กันฝนไง
จริงๆอันนี้ทุกคนคิดว่าเยอะใช่ไหมครับแต่ว่ากินเรื่อยๆก็ไม่เยอะนะปกติปีกไก่ทอดกินแป๊บเดียวหมดทุกคนวันนี้เราต้องพูดเสียงดังต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกอ่ะเสียงไม่ได้ยินเลย ถ้าฝนตกหนักขนาดนี้สองสามวันก็ท่วมแล้วผงปรุงรสนิดนึงนะ
อู้ทำไมปีกไก่ใหญ่จังอ่ะ
เขาก็ซื้อของดีมาแล้ว
เฮ้ยนี่มันใหญ่มากเลยนะ
ของดีที่สุดในโลก
เฮ้ยใหญ่มากเลยปกติอันก็จี๊ดหนึ่ง
อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
ใส่เยอะไหมคะ
วันนี้เมนูวันนี้ชื่ออะไรปีกไก่ทอดปลาร้า
<laughs> อืม
ต้องใส่ปลาร้าเยอะหน่อยนิดนึง อาจจะทอดแล้วก็แบบเค็มๆแบบอร่อยอร่อยแน่นอนหอมๆทอดทอดทอด ไปขโมยลำไยของแม่ไปแม่เจนะ
แม่กำลังหัดแกะลำไยอยู่
สั่งสองลูกไป
ไม่เอา
เขาคิดว่าปลาร้าอร่อยกว่าน้ำปลาพอน้ำปลาก็เค็มธรรมดาใช่ไหมแต่ปลาร้าก็ได้กินไง
อืม
แล้วก็กินกับเจียวบองอ่ะ
อืมหอมปลาร้านะคะ
โอ้โหปลาร้าสีสวยเนาะ อย่างนี้ทอดแล้วก็แบบได้กินหอมๆอ่ะเค็มๆนิดๆอร่อยแน่นอน อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วก็รีบทำอันนี้ดีกว่าเจียวบอง แล้วก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นน้อง
อะไรของเธอวะ ยูน่ะชอบให้แกะลำไยให้ไง
เนี่ยแท้ๆเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเป็นลมเป็นลม
จะเดินวนกี่รอบเนี่ยวนกินอยู่นั่นแหละ
ชอบกินนะแต่ขี้เกียจแก่เลยดูน่ะ
ฝนตกอีกแยะ
คั่วไปค่ะคั่วไป
วันนี้ผมก็ต้องคั่วเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะกินเจียวบองเยอะ ตะไคร้กับข่านะครับทุกคน เออ ลืมเอาอันนี้มา
อะไรคะไม่ค่ะ
ไฟอะไรนะ
ไป
ไฟมะกรูด
อ่ะไปเอาสิคะไปค่ะคุณมาไปค่ะ
ฝนตกนะ
ผมเธอน้อยแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วเข้าใจว่าเดินไปค่ะ
อย่างนี้ไม่อยากจะไปเลย <laughs> พูดอย่างนี้ เออกำลังจะสวยเราใส่ใบใบมะกรูดเลย อันนี้ใบมะกรูดต้องทำให้แห้งๆนะ
จ้า
เมื่อก่อนใช่ไหมครับทุกคนเราทำเจลบองแต่ว่าใบมะกรูดยังไม่แห้งก็เลยแบบ ตำยาก ใบมะกรูดยังมีเส้นเลยแล้วก็ข้าวเหนียว
ทุกคนวันนี้ในครอบครัวดีใจมากค่ะเพราะว่าได้กินอาหารอร่อยอาหารง่ายแต่ทุกคนยิ้มไม่ใช่อาหารยากแต่ทุกคนขมขื่น
ต้มอย่าอย่าด้อยค่าอาหารเกาหลีไม่เอา
ไม่ไม่ไม่หมายถึงอาหารไทยด้วยแม่ไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงอาหารเกาหลีอย่างเดียว
ใส่เลยใส่เลย
แล้วก็ทอดกรอบๆกินบ้าง
สีอย่างนี้โอเคมากเลยอ่ะสีแบบปลาร้าปลาร้าติดปลาร้าเขาชอบ จะทอดสองรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาคิดว่าสุกเขาคิดว่าสุกแล้วนะ แต่ว่าทอดอีกรอบหนึ่งจะจะไปกรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออสีเหลืองเหลืองอย่างนี้สวย
เธอน่องใหญ่มาก
เออสวยสวย วันนี้เขาก็ตำให้แบบละเอียดดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะแบบมีอะไรเขียวเขียวก็ไม่รู้
คราวนั้นเขาไม่ได้ตำนะ
เขาตำ
แต่จริงๆที่มันเคี้ยวๆก็ดีเหมือนกันนะมันมี texture ไงเขาให้ชิมกาก
ไม่เอาใครจะกินกาก
ลองถ้ากากอร่อยอ่ะแสดงว่าอร่อยหมด เออกะอร่อย
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยอร่อย
กากก็ยังอร่อยเลย
คุณดูได้ไหมเดี๋ยวเขาไปทำน้ำให้กิน
ไม่ไม่จ้ะวันนี้เธอทำจ้ะ
เดี๋ยวไปทำน้ำให้กินไงนะ
หาเรื่องไปเก่งนะ นั่งเลยนั่งทำเลย
ไม่ไม่อยากกินน้ำเป๊ปซี่เหรอคะเย็นๆใส่น้ำแข็งเอาไหม
ไม่ไม่อยากไม่อยากโนจาโนจาโนจา หาเรื่องเลย
สไปซ์ก็มีนะ
หาเรื่อง เจลบองเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน
แจ่วบองฝีมือ ผู้ชายเกาหลีค่ะ
ตอนแรกเขาคิดว่าเจลบองอะทำเยอะนะแต่จริงๆออกมาแค่เนี้ยแม่ผมก็สอนวิธีนะแม่เป็นไม่ใช่คนอีสานใช่ไหมครับคนเหนือไม่ใช่ใช่ไหมครับอาจจะไม่รู้วิธีฟังข้าวเหนียวก่อนนะอย่างนี้นะกลมๆนะ
อืม จ้า
อย่าให้ติดมือนะ
จ้า
จิ้ม อย่างเนี้ยจิ้มจิ้มเยอะๆก็อร่อยนะแล้วก็สามกินแล้วก็แบบต้องปิดตานะถ้าเปิดตาแบบรสชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
จ้า อืม
บรรยายความรู้สึกซิแบบยูทูบเบอร์
อันนี้อะไรอ่ะละลายหมดแล้ววะไหนปากอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะข้าวเหนียว
เคี้ยวไม่ไม่กี่ครั้งละลายหมดแล้ววะ
ปลอมมากค่ะ
ข้าวเหนียวละลายในปากไม่ใช่แล้ว
รู้สึกเจียวบองอร่อยกว่าเมื่อก่อนนะ ผมคิดว่าทำเรื่อยๆก็ดีแล้วจริงๆ
จ้าการันตีโดยพ่อบ้านชาวเกาหลีนะคะ
อันนี้ทบสองรอบนะครับทุกคน
อืม
เมนูที่กินกับข้าวเหนียวอ่ะผมชอบมากเลย
วันนี้ขอให้อร่อยอร่อยนะคะ
ถ้าทอดไก่อร่อยก็วันนี้ everything จบ jingle bell แล้วจบแล้ว
ค่ะ เอาชิ้นนี้
ทอดเหลืองสวยเขาไม่จิ้มกินอะไรเลยนะครับทุกคนกินเปล่าๆก่อนนะก่อนนะจ๊ะ
ดีเถิด
ว้าวเธอดูดิ โอ้โห
ยูนชอบแน่นอน ใจเย็นๆค่ะคุณยูนคุณเอามือไม้สั่นไปหมดแล้วความหิวคุณอ่ะ
อืมทอดอร่อยมากไม่ต้องจิ้มอะไรก็ได้นะ
ค่ะ
รสชาติเค็มออกมาแล้วนะ
จ้ะ
อืม
มีความหอมของปลาร้านิดๆมีความเค็มของปลาร้าหน่อยๆ
อืม อืม
คนกินไม่ได้อธิบายคนอธิบายไม่ได้กิน
อ๋อ
<laughs>
ข้างนอกกรอบใช่ไหมครับข้างในชุ่มชื้นนะ
จ้า
แล้วก็ ข้าวเหนียวใช่ไหม
อันนี้จิ้มไปกินแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แล้วก็จริงๆเจียวบองมากินกับผักก็อร่อยนะ
จ้า
นี่ใช่ไหมครับทุกคน
อืม
ดูน่ากินจัง
อร่อยมากอ่ะ
เมื่อวานเขาสอนว่าอะไรกินลำไยอะไร
กินลำไยน้ำลายไหลย้อย
เออ
คนญี่ปุ่นอย่างนี้ไม่เป็นด้วยเหรอโห
เมื่อ
ตกใจเลย
เมื่อวานสอนเป็นร้อยรอบกินยำไยยำไยใหญ่ย้อย
ทุกคน กินลำไยลำ
ไหนภาษาเกาหลีที่มีอะไรมั่งนะที่พูดแบบเนี้ย
간장 공장 공장장은 장 간장 공장장이고
คนเกาหลีก็มีนะแม่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
มีมีทุกประเทศที่บ้านข้าวเหนียวหมดแล้วนะ แล้วก็ผมคิดแล้วนะครับทุกคนลูกเกิดมาผมไม่ส่งโรงเรียนนะสอนเอง
ไม่จริงหรอกเธอยังอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่งเลยจะมาสอนลูกหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สาม
ของสุ่มปะ
ไม่เคยค่ะอ๋อรูบิก
รูบิก
ปกติหนูสั่งใช่ไหมหนูจะใส่ตะกร้าไว้ก่อนใน Shopee ใช่ไหมแล้วพอยูนสั่งอะไรเงี้ยหนูก็อ่ะโอนตังจ่ายตังใช่ไหมหนูก็เลือกเลือกเลือกจ่ายด้วย
ผมก็ว่าแล้วผมก็สั่งแค่ไม่ถึงหนึ่งพันบาทตอนจ่ายตังค์สามพันสี่พัน
สมัยก่อนแม่เคยเล่น
เล่นได้ไหมคะ
เมื่อก่อนนะเล่นได้สมัยนี้คงไม่ได้ละ
จริงปะเนี่ย
จริง
เล่นได้ด้านเดียวใช่ไหม
สองอันจ้ะ
โอ้โห
สมัยก่อนมันสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงสีขาว
ก็มีแบบนั้นอยู่ค่ะแต่ว่าหนูซื้อแบบพาสเทลมาซื้อ
ผมอะเรียนไม่เก่งแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับอันนี้ผมเก่ง
อ่ะเดี๋ยวเขาทำให้นะคะกี่นาทีคะ
สามสิบวินาทีเดี๋ยวทำแล้ว
อ่ะฮะ
กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยโชว์ ถ้าสีเท่ากันหนึ่งแสนใช่ไหมครับต้องคว้ากี่ครั้งซ้ายกี่ค้รั้งขวากี่ครั้ง
เฮ ย ยูเล่นเก่งจริงเป็นจริงเป็นอยู่
หนึ่งแทนเก้าอันใช่ไหมเขาเคยทำเป็นสิบสองด้วยอะไรด้วย
อย่างนี้
แหม
มีแววเกิดมาว่าลูกจะฉลาดนิดนึงขอบคุณค่ะ ลูกไม่ต้องห่วงพ่อใช่ไหม
ฉลาดเรื่องเนี้ย
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ เอาปีกไก่ทอดมาทอดแล้วก็ทำเจลบงอ่ะกินข้าวเต็มที่แล้วนะครับเมนูหน้าผมคิดว่าต้องทำอาหารเกาหลีนะครับทุกคนเมนูอะไรดีนะ อืมเกี่ยวกับเป็นน้ำซุปร้อนๆไหม
เขารู้แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
ไก่ต้มเกลือ
ผมมาเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อนหลายคนเขียนคอมเมนต์ให้ผมแนะนำใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็ดูแล้วก็น่าสนใจผมก็เลือกพรุ่งนี้ดีกว่า
จ้า
ทำอย่างนี้เนาะ
จ้า
โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า